ว่าเนี่ยการที่ต้องไปดูงานที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยพยายามจะทำให้ทุกคนเห็นนะ ว่าการไปดูงานเนี่ยมันใช้เงินล้างผลาญขนาดไหน หมออ๋องกำลังจะสื่อสารอะไรกับประชาชนหรือคนอื่นๆคะเรียนเชิญให้หมออ๋องค่อยๆพูดค่อยๆเล่าเรื่องการดูงานสิงคโปร์ค่ะรบกวนค่ะ
ครับก็การดูงานสิงคโปร์เนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการที่เรามาวิเคราะห์ก่อนว่าเราต้องการดูงานเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะ
ผมผ่านการทำงานในการปฏิรูปสภาให้ smart และ open
ค่ะ
นะครับแล้วผมรู้แล้วว่าผมต้องการดู practice ของประเทศอื่น
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็เลยเลือกประเทศในอาเซียน
ค่ะ
อาจารย์แล้วประเทศที่ไปได้ใกล้นะครับทำเรื่องในสถานทูตง่าย อย่างไปไต้หวันก็ไปไม่ได้อาจารย์
ค่ะ
เพราะว่าติดนโยบายของ One China สถานทูตก็ไม่ให้ไป
โอเค
ทั้งที่ไต้หวันเนี่ยมี smart parliament ที่ดีที่สุดในทวีปนี้นะครับเพราะนั้นพอเลือกสิงคโปร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าไปดูปรากฏว่าเราได้เห็นความชัดเจนอาจารย์ผมอยากดูเรื่อง ทำไมสภาของเขาถึงมีเทคโนโลยีทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกเชื่อมโยงกับสภาได้ตลอด แล้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขาประชุมแค่เดือนละครั้งเองอาจารย์
ค่ะ
ทำไมประเทศเขาพัฒนาได้ นะอาจารย์อยากรู้ไหม
ค่ะ
นะทำไมกรรมาธิการของเขากล้าถ่ายทอดสดให้กับประชาชนทราบ้
โอ
ทำไมกระทู้นะครับที่รัฐมนตรีตอบเนี่ยเขาถอดเป็นชวเลขทุกคำเลย
อืม
แล้วก็ส่งในเว็บไซต์เลยซึ่งผมจะทำเดือนหน้าแล้วอาจารย์
ใช่
ก็คือเราพอไปดูปุ๊บอะไรที่เราใช้ในประเทศเราไม่ได้เรากองทิ้ง
อืม
อะไรที่เราใช้ได้เรารีบมาทำเลยเพื่อทำให้สภาของเราก้าวหน้าในระดับมาตรฐานสากล
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะดูงานสภาก้าวหน้าผมคงไม่ไปพม่านะอาจารย์
ค่ะอืม
ผมคงไม่ไปเกาหลีเหนือนะทั้งที่เป็นเพื่อนซีไทยในช่วงคุณประยุทธ์นะฉะนั้นผมก็เลยว่าไปดูให้ตรงไปตรงมาครับอยากดูอะไรบอกเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับใช้งบเท่าไหร่บอกไปเลยผมไม่ได้พาดพิงคนอื่นเลย
ค่ะ
แล้วบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ประชาชนมีสิทธิ์ต้องรู้
ค่ะ
ถามว่าไปสิงคโปร์ ตอนนี้อาจารย์ค่าโรงแรมกับค่าที่พักในสิงคโปร์หลังโควิดเพิ่มขึ้น3เท่านะครับ
เออ
นะฮะค่าอาหารตอนนี้ผมทานมื้อหนึ่งเนี่ยต้องมี200ละแล้วผมต้องดูแล15ท่านต้องไปพบปะกับนักเรียนไทยต้องไปพบกับผู้ประกอบการไทยต้องไปพบกับพรรคฝ่ายค้าน มันก็เลยต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นครับซึ่งผมก็พร้อมจะสรุปแล้วก็ชี้แจงทั้งหมด
ค่ะ อืม
ทีนี้คำถามก็ต้องโยนกลับไปนะครับมีคนถามผมว่าสิงคโปร์ไม่ได้เชิญแล้วจะไปดูงานทำไม
อืม
นะครับ เดี๋ยวกรรมาธิการของสภาครับอาจารย์ไม่มีใครเชิญสักคณะแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ต้องไปหาเป้าหมายดูว่าใน area ที่เกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยประเทศไหนมี best practice นะครับ
อืมค่ะ
องค์กรอิสระต่างๆก็ไปดูงานเยอะแยะเลยอาจารย์ดูประเทศเจริญทั้งนั้นเลย
ค่ะ
แต่ทำไมกลับมาไม่ทำอะไรให้ประเทศเจริญ
อืม
นะไปดูกันมาตั้ง 20-30 เที่ยวแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับผมว่าตัวผมยอมโดนวิพากษ์วิจารณ์ เพื่อเปิดพื้นที่ให้สู่ความโปร่งใสในการวิพากษ์วิจารณ์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน
ค่ะ ค่ะหมออ๋องคะหมออ๋องอาจจะพูดอย่างนี้ทุกคนก็มองอุ้ยแก้ตัวพรรคเนี้ยพูดเก่งกันมาทุกคนมีแต่แก้ตัวแก้ตัวเดียนถามสรุปค่ะไปสิงคโปร์ดูการปกครองการเมืองของเขามีอะไรเอากลับมาใช้ในประเทศไทยได้บ้างคะ
ก็เรื่อง Smart Parliament ในอันดับแรกเลย
ค่ะ
อันดับที่2เนี่ยเราได้พูดคุยกับบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook ไม่ว่าจะเป็น Amazon นะครับ
ค่ะ
แยกเป็น2กลุ่มครับ กลุ่มแรกก็คือว่าเราไม่สามารถจะรักษาคนเก่งในประเทศนี้ได้เลย
ค่ะ
ถ้าประเทศไทยยังไม่สามารถสร้าง Ecosystem และ
ค่ะ
มาตรการทางภาษีและกฎหมายเพื่อดึงดูด talent ทั่วโลกได้
ค่ะ
นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าประเทศไทยจะผลักดัน EV อาจารย์
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยทุกคนจะ go EV แต่เรายังไม่เตรียมโครงสร้างทางกฎหมายรองรับเลยว่าเราจะใช้ปลั๊กแบบไหน รถยนต์ที่ออกมาจะต้องมีเบ้ายังไง
เออ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไอ้ทุกอย่างเหล่านี้ทำให้เห็นว่าบทบาทของรัฐสภาเนี่ยที่มันจะเตรียมรับกับการเปลี่ยนแปลงของประเทศเนี่ยเราจำเป็นต้องมีรัฐสภาเชิงรุก
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะ ถ้าชอบ Subscribe สิคะ แล้วก็ติดตามค่ะ แล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะ นี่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 ไอ้เต็มไปหมดเลย